Google เปิดเผยความสามารถใหม่ของ Quick Share ผู้ใช้ Pixel สิบ จะได้รับประสบการณ์การแชร์ไฟล์ที่สะดวกกว่าเดิมอีกแล้ว ด้วยการประกาศที่น่าตื่นเต้นนี้ผู้ใช้ Android จะสามารถรับส่งไฟล์กับ iPhone ผ่าน AirDrop ได้แล้ว แต่ทำไมต้องมีการประกาศแบบนี้ อย่างน้อยก็ไม่ต้องโหลดแอปอะไรเพิ่มเติม Pixel สิบ เป็นรุ่นแรกที่จะได้รับการอัปเดต Quick Share Extension นี้ ซึ่งจะช่วยให้การรับส่งไฟล์ระหว่าง Android และ iOS ง่ายขึ้นอย่างมาก การทำงานร่วมกันของ Quick Share และ AirDrop นี้เป็นการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ที่สะดวกและมีประสิทธิภาพ จากนี้ไปผู้ใช้ Android จะสามารถส่งไฟล์ไปหา iPhone หรือรับไฟล์จาก iPhone ได้ โดยตรงไม่ต้องการขั้นตอนที่ซับซ้อน แต่ทราบหรือไม่ว่าการใช้งานนี้มีเงื่อนไขเล็กน้อยทั้ง AirDrop และ Quick Share ต้องเปิดใช้งานในโหมด Everyone ก่อน จึงจะสามารถเห็นและเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของกันได้อย่างไรก็ตามการปรับปรุงนี้เป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้ Android ทุกคน เนื่องจาก Google ได้ยืนยันว่าจะขยายความสามารถนี้ไปยังอุปกรณ์หรือสมาร์ทโฟนรุ่นอื่น ๆ ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android อย่างแน่นอน แต่ทำไมต้องมีการประกาศแยกจากการปรับปรุงฟีเจอร์อื่น ๆ อาจมีข้อคิดเห็นแตกต่างกัน และการปรับปรุงนี้อาจเป็นการเตรียมพร้อมต้อนรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ Google หรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนโพสต์แรกเลย